มาต่อกันที่ Hot Issue ประจำวันนี้นะคะ แน่นอนว่าเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้เลยนะคะ นอกจากเรื่องของผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ในบ้านเรานี่แหละค่ะ มีมติเป็นเอกฉันท์นะคะ 7-0 คงในส่วนของการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25% นะคะ จาก 1.75 เหลือ 1.50% นัยยะของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร และที่สำคัญจะส่งผลอย่างไรต่อภาพรวมของเศรษฐกิจไทยนะคะ ติดตามกันกับทางด้านของคุณกรรณ์ หทัยศรัทธาค่ะ นักกลยุทธ์ฝ่ายวิเคราะห์เศรษฐกิจและการลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยคุณกรรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยและสวัสดีน้องคุณท่านผู้ฟังครับ
ค่ะ ถามในอารมณ์ของคุณกรรณ์ก่อนดีกว่าว่า จริง ๆ แล้ววันนี้ทุกคนไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นมติเอกฉันท์ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอาจจะมีเสียงแตกคงบ้างลดบ้าง
อืม อืม
คุณกรรณ์คิดว่าอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้การประชุมนัดสุดท้ายของผู้ว่าคนปัจจุบันมีมติเป็นเอกฉันท์ในครั้งนี้คะ
ก็ ผม ส่วนตัวผมนะ แล้วก็ส่วนตัวของทาง House ของเรา CGS เนี่ยเราคิดว่าจริงๆ รอบนี้ไม่น่าจะลดนะแต่ว่าก็ลดส่วนใหญ่ House ฝรั่งไม่คิดว่าจะลด
แต่เฮาส์ไทยคิดว่าลด
House ไทยบางอัน ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่า ไตรมาส3เราโดน tariff แค่ ครึ่งไตรมาสอ่ะเพราะเดือน7เรายังคุยเจรจากันอยู่เลยเรายังไม่ได้ tariff 19เนี่ยเรายังได้แบบเขายังปล่อยให้เราอยู่ถูกไหมฮะ แล้วก็นี่เป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของผู้ว่าคนที่ทะเลาะกับอดีตนายกนะที่เขาบอกให้ลดดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยไม่ลดสักทีเพราะนั้นเนี่ยถ้าจะมาลดรอบท้ายนี่ผมคิดว่า โอ้แสบมากนะแต่พูดกันตรงๆพูดกันตรงๆเพราะว่าเขาขอให้ลดมาตั้งนานแล้วไม่ลด แต่มาลดรอบสุดท้ายถูกไหมฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยเป็นการบอกลาที่เจ็บแสบ นะครับสำหรับ
ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของคุณกรรณ์
ผู้ว่าท่าน ถูกต้องแต่ว่าตลาดเนี่ยก็ครึ่งๆแล้วกันคือถ้ามี10คนเขาคิดว่าลดไป6คน
ใช
นักเศรษฐศาสตร์คิดว่าลด6คนอีก4คนคิดว่าไม่ลดเพราะนั้นหุ้นไทยเลยปรับตัวบวกได้ต่อ
่
รุนแรงเลยฮะเพราะว่า ในช่วงที่มีการตอบคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยที่เขาบอกว่าลดดอกเบี้ยเอกฉันท์ด้วยนะ เลขานุการของกนง.คุณดร.เศรษฐศักภพดร.
ค่ะ
ศักภพที่เป็นเลขาเขาบอกว่า จริงๆลดดอกเบี้ยอาจจะลดได้อีกนะ เอาพูดอย่างนี้เลยนะลดดอกเบี้ยอาจจะลดได้อีกแล้วเขาก็แถมให้ด้วยว่าท่านก็แถมให้ด้วยว่าจริงๆแล้วดอกเบี้ยเราเคยต่ำสุด 0.5 โอ้แปลว่ายังไปได้อีกไกลเลยนี่สำหรับดอกเบี้ยเพราะนั้น ผมคิดว่าดอกเบี้ยเรา 1% ถ้วนเนี่ยอาจจะเห็นเร็วกว่าที่คิดครับอาจจะเห็นเร็วกว่าที่คิดถ้าเราดูใน
ถ้าดูจาก statement วันนี้
ดูจาก statement วันนี้นะฮะจริงๆ 1% หรือว่าดอกเบี้ยขาลงเนี่ยทุกคนมองอยู่แล้วอยู่ที่ว่าช้าหรือเร็วแค่นั้นเองครับ
อ๋อแต่โดยธรรมชาติของดอกเบี้ยไทยจริงๆแล้วทุกคนก็มองว่าน่าจะอยู่แถวแถว 1.25 นะแต่วันนี้พอฟังจาก statement แล้ว คุณกรรณ์ก็คิดเหมือนกันใช่ไหมว่ามันมีโอกาสที่จะลงไปได้ต่ำกว่านั้นอาจจะ1 ด้วยซ้ำ
อาจจะ หรืออาจจะต่ำหนึ่งก็ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาขึ้นสไลด์ขึ้นให้เห็นครับ
ได้เลยค่ะ
มันจะมีภาพนี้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 จะตอบคำถามเลยว่าทำไมมันต่ำหนึ่งได้ นี่คือเห็นมันคือตัวเลขforeign reserve ครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ซูมเข้าไป นี่คือ foreign reserve ก็คือทุนสำรองระหว่างประเทศ ทุนสำรองระหว่างประเทศคืออะไรก็คือทองคำ คือเงินดอลลาร์เงินเยนอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เงินบาท เห็นว่ามันเป็นขาขึ้นมาตลอดนะฮะมันอยู่ในระดับที่สูง เพราะอะไร เพราะว่า เงินบาทเนี่ย แข็งค่ามาโดยตลอด
อืม
หน้าที่ของแบงก์ชาติประเทศไทยเราเนี่ยหรือแบงก์ชาติทุกชาติ มีหน้าที่หนึ่งครับก็คือการดูแลค่าเงินของประเทศตัวเอง เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าบาทแข็งไปไม่ได้ฉันก็ต้องขายเงินบาทออกมาหน่อยไม่ให้มันแข็งไปมากกว่านี้แล้วขายเงินบาทก็ต้องซื้ออะไรคืนแน่นอนก็ต้องซื้อดอลลาร์ ซื้อทองคำซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่บาทซื้อมาตุนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขที่สูงขึ้นมากครับสำหรับ ตัวของทุนสำรองระหว่างประเทศดังนั้น ถ้าแบงก์ชาติเราอยากจะลดดอกเบี้ยเยอะแล้วกลัวว่าเฮ้ยลดเยอะเดี๋ยวบาทอ่อนหรือเปล่าดอกเบี้ยเราเป็น ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเราจะต่างจากเฟดเยอะจากสหรัฐเยอะนี่ไงเรามีทุนสำรองเรามีเงินดอลลาร์เพียบเลย เวลาบาทอ่อนถูกไหมฮะเราก็แค่ขายเงินตรงนี้ ขายทุนสำรองมาแล้วซื้อบาทเพราะนั้นเนี่ยกระสุนของแบงก์ชาติ มีพร้อมฮะ แล้ววันนี้ลดดอกเบี้ยบาทก็ไม่เห็นจะอ่อนเลยถูกไหม
เออบาทแข็งด้วย
เพราะตอนนี้ เพราะธีมใหญ่ของโลกตอนนี้มันคือธีม de-dollarize ก็คือขายอเมริกาขายดอลลาร์ซื้อคริปโตดีกว่าซื้อทองดีกว่าเพราะนั้นเนี่ยจังหวะนี้ฮะเป็นจังหวะที่ประเทศในตลาดเกิดใหม่ emerging market รวมถึงประเทศไทยเนี่ย ชิงจังหวะได้เลยลดดอกเบี้ย ค่าเงินตัวเองไม่อ่อนเพราะตอนนี้ดอลลาร์กำลังอ่อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า ต่ำกว่าหนึ่งนะเป็นไปได้เพราะช่วงนี้นาทีทองเลยฮะเงินเฟ้อเราก็ติดลบมา4เดือน ลดดอกเบี้ยแล้วบาทก็ไม่อ่อนด้วยเศรษฐกิจเราก็
แต่
ใกล้เคียงโควิดเหลือเกินก็ผมว่าลดเลยฮะ
แต่นัยยะคือถ้าลดดอกเบี้ยลงไปขนาดนั้นแปลว่าเศรษฐกิจไทยจากนี้ไปก็ไม่น่าจะดี แต่รอบนี้นะรอบนี้แบงก์ชาติไม่ได้ปรับอะไรเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเลยนะคะ
ฮะเพราะว่า แบงก์ชาติเขาเรียนอย่างนี้ว่านี่คือไม่ใช่รอบของเขาในการปรับเขาจะปรับรอบถัดไปแต่เขาก็เรียนอย่างนี้ฮะว่าเขาคิดว่าปีนี้ ก็คงจะไม่ได้ปรับจากเดิมที่มองไว้เขามอง GDP โต 2.3 นะ
2.3 แล้วก็ปีหน้า 1.7
ซึ่ง เขาก็บอกว่า 2.3 ปีนี้น่าจะได้เพราะว่า ตัวเลขไตรมาส 1มันมาแล้ว3ไงไตรมาส 1มันมาแล้ว3 แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันที่10 17เนาะ18เราจะมีการรายงานตัวเลข GDP จากสภาพัฒน์ไตรมาส2ซึ่งเขาก็บอกว่าคิดน่าจะดีนะ เพราะว่ามันมีเรื่องของการที่เร่งส่งออกเข้ามาเพราะนั้นครึ่งปีแรกผมว่ายังไงก็ได้3ครึ่งปีแรกได้3นะฮะไตรมาส1ไตรมาส2เพราะนั้นเนี่ยครึ่งปีหลังถ้าเราแย่จริงๆเนี่ยเราเหลือแค่1เฉลี่ยทั้งหมดอ่ะ4ไตรมาสมันก็2ยังไงปีนี้ก็โต2ครับเพราะมันดีมาในไตรมาส1ไตรมาส2มาแล้วเพราะนั้น ผมคิดว่าก็น่าจะห่วงกัน ปีหน้ามากกว่าว่าปีหน้าเนี่ย tariff เต็มๆเลย นักท่องเที่ยวจะกลับมาได้เท่ากับช่วง 2019 ได้เมื่อไหร่ 40 ล้านคนไม่ถึงสักที ปัญหาเรื่องจีนสหรัฐคือปัญหา รุมเร้ามาก ความเสี่ยงจะอยู่ในครึ่งปีหลังแล้วก็ ปีหน้ามากกว่าครับแต่ในเชิงตัวเลขเนี่ยปีนี้ยังพอลุ้น
อืม
2% ผมคิดว่าใครทำต่ำกว่า 2 หรือ 1 ต่ำกว่า 1.5 เนี่ยน่าจะผิดนะด็อกเตอร์ทั้งหลายที่ทำก็ต่ำกว่า 1.5 เนี่ยเพราะว่า ไตรมาส 1 มาแล้ว 3 ไตรมาส 2 ก็น่าจะ 2 กว่าถึง 3 ถ้าทำ1ต่ำกว่า 2 ไปเยอะเนี่ยผมว่าโอกาสผิดสูงนะครับ
ค่ะคุณการถ้าอย่างนั้นวันนี้นโยบาย ดอกเบี้ยนโยบายทำงานแล้วในส่วนของแบงก์พาณิชย์คุณการคิดว่าในส่วนของนโยบาย จะเริ่มทำงานเมื่อไหร่ในส่วนของดอกเบี้ยฝั่งธนาคารพาณิชย์
ก็เขาใช้คำว่า มีมติเอกฉันท์และให้มีผลทันทีผมว่าอันนี้มีนัยยะนะคือเขียนว่าทันทีก็คือว่าผมก็ไปแทร็กดูคุยกับนักวิเคราะห์กลุ่มแบงก์ คือหลังๆมาเนี่ยเวลาแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยแบงก์พาณิชย์ก็ตามนะแต่ตามน้อยแล้วเขาก็มีพูดกันว่าเหตุผลในการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็
อืม
ภาษี ใช่ไหมภาษีทรัมป์ใช่ไหมความเสี่ยงครึ่งปีหลังท่องเที่ยวมาน้อยท่องเที่ยวคนจีนนั่นแหละเขาไม่มาแล้ว3เขาเป็นห่วง SME การเข้าถึงสินเชื่อเนี่ยยากอะไรต่างๆเปราะบางมากเศรษฐกิจฐานรากมีความเปราะบาง และอยากให้ดอกเบี้ยส่งผ่าน พูดอย่างนี้ก็ชัดเจนนะเขาอยากให้มีการปล่อยมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยถ้ามาอย่างเงี้ยทรงมาแบบเนี้ยผมว่าแบงค์หุ้นกลุ่มแบงค์ ไม่ต้องเลือกตัวเล่นดีๆ BBL อย่างเงี้ยเล่นไม่ได้แล้วเราจะเห็น BBL วันนี้เริ่มปรับตัวลงนะครับเพราะว่า โทนชัดเจนว่าแบงค์ชาติอยากจะให้ช่วย SME อยากให้ลดดอกเบี้ยธนาคารพาณิชย์ลดดอกเบี้ยตามเยอะๆ
อืม แต่ ธนาคารพาณิชย์ก็มี ข้อจำกัดในเรื่องของการที่ต้องดูแล NPL เหมือนกัน ถ้าเศรษฐกิจหลังจากนี้ไปมันมีความสุ่มเสี่ยงมากขึ้นความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมันก็กลับมาเหมือนเดิมอ่ะคุณการมันก็กลับมา ที่เขายังคงจะต้องทำอยู่ดี
ก็พูดง่ายๆก็อย่างที่บอกว่าปีหน้าน่าจะหนักกว่านี้เพราะว่าลดดอกเบี้ยแล้วแบงก์ก็ไม่ปล่อยแบงก์ก็ลดให้แต่แบงก์ก็ยังคุมเข้มก็มันก็งูกินหางมันก็ต้องเป็นอะไรที่ท้าทายครับก็ต้องรอดูครับว่า ถ้า ปัจจัยเชิงโครงสร้างของเราไม่ได้ถูกแก้แล้วมันจะยังไงกันต่อแต่ ถ้าแบงก์ชาติไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะนั้นเราก็ต้องลดไปก่อน
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้ภาพเศรษฐกิจ ตัวเลขเราดูกันง่ายๆก็เนี่ยฮะอันนี้เราดู reserve เนาะว่าเรามีเพียงพอมีกระสุนพอเราดูเงินเฟ้อเนี่ยฮะผมดูตารางนี้เงินเฟ้อเราเนี่ยลองดูเส้นสีแดง
อืม
เส้นสีแดงคือเงินเฟ้อปี2025ครับ
ค่ะ
อันนี้เห็นเนาะ เราแล้วพอเราเทียบกับเส้นสีฟ้าอ่อนอะ ฟ้าอ่อนคือปี2024เงินเฟ้อเก็บเป็นฐานรายปีเนาะ ชัดเจนว่าเรายังไงก็ติดลบทั้งปีอ่ะเงินเฟ้อที่ติดลบมา4เดือนยังไงมันก็ไม่เป็นบวกหรอก แล้วที่คนบอกไม่เงินไม่ฝืดเงินไม่ฝืดผมว่าไม่จริงนะ มันฝืดมาตั้งนานแล้ว เพราะนั้น แก้ยากและท้าทายครับสำหรับ
เดี๋ยวนะ คุณกรรณ์เรียกภาวะเศรษฐกิจแล้วว่าเป็นเงินฝืดไปแล้วเหรอคะจริงๆอย่างที่บอกไปว่าทุกคนยังเชื่อว่าเรายังไม่เข้าสู่ภาวะเงินฝืดนะ
ก็ผมว่าก็คำว่าเงินฝืดคืออะไรก็คือเงินมันคือของไม่แพงอะฮะของไม่แพงก็เราก็ดูสิรถยนต์ EV เข้ามากันเต็มเลย รถมันแพงไหมล่ะผมว่าก็มีแต่ BYD ทุกคนก็บ่นอยู่ว่าซื้อกันตอน2ปีที่แล้วตอนนี้มันเท่าไหร่ถูกไหมครับง่ายๆชานมไข่มุก แต่ก่อนเข้ามา ตอนนี้มีชานมของแบรนด์จีน19บาท หม่าล่าอีกอ่ะผมว่าเห็นตัวอย่างเนี้ยเห็นภาพเลย แล้วคำถามคือผู้ประกอบการ SME ที่แบงก์ชาติเขาเป็นห่วง
อืม
ถ้าคิดว่าเงินไม่ฝืดลองขึ้นราคาดูสิแล้วดูว่าลูกค้าหนีไหมถ้าลูกค้าไม่หนีแปลว่าไม่เงินมันไม่ฝืด ถูกไหมถูกไหมฮะผมคิดว่าเราต้องยอมรับก่อน คือคนนักวิชาการหรืออะไรต่างๆเขาบอกเงินไม่ฝืดเพราะว่าสิ่งที่ทำให้เงินเฟ้อติดลบเนี่ยมันมาจากเรื่องของราคาน้ำมัน ราคาอาหารซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยมันยังบวกอยู่นะก็จริงครับเงินเฟ้อพื้นฐานมันก็บวกอยู่ก็ไม่เถียงนะ แต่ผมมองในแง่ของความเป็นจริงอ่ะเนี่ยนี่คือเงินเฟ้อพื้นฐานสีแดงมันยังสูงกว่าสีฟ้าอยู่ใช่ยังเป็นบวกแต่ถ้าเป็น headline ถ้าหักเรารวมน้ำมันรวมอาหารมันติดลบ ก็ผมก็ถ้าสมมุติว่าคนเขาเถียงกันเรื่องนี้ผมก็เป็นภาพตามนี้ก็เรียนให้ดูตามนี้แต่ ถ้าคิดว่าเงินไม่ฝืดอ่ะลองขึ้นราคาดูสิ อ่ะ
เออ
เงินไม่ฝืดก็ต้องเงินเฟ้อถูกไหมฮะของแพงขึ้น
ค่ะ
ถ้าขึ้นราคาแล้วลูกค้าไม่หายอ่ะอันนั้นน่ะ คือเงินไม่ฝืดก็ลองคิดกันต่อดูครับผมมองกันในแง่ความเป็นจริง
อืม แต่ว่าด้วยตัวเลขเงินเฟ้อแบบนี้มันก็เลยเป็นรูมเนาะที่ทำให้แบงก์ชาติสามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้ เพิ่มเติมในอนาคตนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยขึ้นมาบนความคาดหวังว่าจะได้เห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในบ้านเรา
ถูกครับถูกครับ
แต่พอขึ้นมาจริงคือแต่พอลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ย ส่วนหนึ่งคิดว่าเอาละน่าจะมี sell on fact แต่ว่าไม่ sell on fact เลยแล้วก็ไปต่อล่าสุดนั้นบวกอยู่ 20 จุดนะคะคุณผู้ชม
อืมอืม ใช่
20 จุดนี้คุณกรรณ์คิดว่า เรื่องของดอกเบี้ยวันนี้นะจบแล้วหรือยังหรือเราขึ้นมาด้วย fund flow ที่มันยังตามมาอยู่
1285ฮะผมว่าน่าจะเริ่มได้อีกประมาณไม่เกิน10จุดแล้วล่ะ 1,300 เนี่ย ก็เต็มที่แล้วผมว่าวันนี้ขึ้นเพราะดอกเบี้ย ค่อนข้างชัวร์ฮะเพราะว่าอย่างที่บอกผมยังไม่คิดว่าจะลดเลย
อืม
House ต่างประเทศหลาย House บาง House ก็อย่างที่ผมบอกมา10คนน่ะ คิดว่าลด6คิดว่าไม่ลด4เพราะนั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์
ค่ะ
มันเลยมี Impact เพราะนั้นเนี่ยทุกๆ25 basis point ที่ดอกเบี้ยลดอ่ะ มันก็จะประมาณ 20-30 จุดมันก็เท่าที่เราเห็นในตลาดครับก็เนี่ย18จุดที่ขึ้นมาผมว่าวันนี้คือเรื่องดอกเบี้ย
อืม
เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปว่ากันในเรื่องของงบไตรมาส2ละเพราะช่วงนี้ก็ออกมา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมีดีมีเซอร์ไพรส์ก็พอสมควรฮะไม่แย่เพราะนั้นผมว่า1285ต้านต่อไปคือ 1,300 นะครับแต่ว่ารอบนี้กลุ่มแบงก์ อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งโดยเฉพาะกลุ่มแบงก์ที่เขา คำว่าเขาเนี่ยก็คือแบงก์ชาติเขาอยากจะให้ลดดอกเบี้ยให้แบงก์พาณิชย์ลดดอกเบี้ยเนี่ยใครมี สินเชื่อธุรกิจเยอะๆใครมี SME เยอะๆอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องเลี่ยงนิดหนึ่งก็ BBL กับ KBank อันเนี้ยเราอาจจะ เลี่ยงไม่เล่น2แบงก์นี้อาจจะเล่น KTB KTB อาจจะได้หรือว่า SCB อย่างนี้ก็อาจจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กว่านะครับ
อืมอาจจะถามเดี๋ยวถาม แบงก์ชาติเราให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวขอไปต่อเฟดนิดนึงนะคะ การประชุมอีก2ครั้งที่เหลือของปีนี้ภายใต้ผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่คุณวิทัยคุณการคิดว่ามีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยอีกกี่ครั้งของปีนี้ก่อน
มันมีอย่างที่ผมบอกนะเลขานุการดร.ศักภพเนี่ยเขาก็พูดดี เขาก็บอกว่า ดอกเบี้ยเราเนี่ยยังลดได้อีกนะคือทุกๆการประชุมของกนง.ครับมันจะมีช่วงตอบคำถาม
อืมถามตอบค่ะ
ให้สื่อตอบคำถาม ถูกไหมฮะเขาก็ตอบคำถามดีเขาบอกว่าดอกเบี้ยเรา ยังลงได้อีกไหมเขาบอกก็ยังลงได้อีกและเขาก็แถมมาให้ว่าดอกเบี้ยเราต่ำสุดเคย 0.5 นะ แล้วทุกคนก็รู้อยู่ตั้งแต่คุณวิทัยเขาได้ชื่อครม.เคาะเนี่ย มี sell on fact นิดหน่อยแต่หุ้นก็ขึ้นมาตั้งแต่ตรงนั้นน่ะฝรั่งก็ชอบคุณวิทัยมาก
อืม อืม
ผมว่าอีก2ครั้งเนี่ยอย่างน้อยๆเราเห็นแน่ๆหนึ่ง เห็นแน่ๆหนึ่งก็คือดอกเบี้ยจะลงอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ผมว่าในใจเขาอยากได้1ถ้วนหรือต่ำกว่า เผลอๆเขาจะลงเผลอๆนะครับเขาอาจจะลงเหลือ 0.5 หรือ 0 เลยก็ได้ในมุมมองผมนะเพราะว่าผมก็ได้มีโอกาสเข้าไปฟังเรื่องของ ความเห็นมุมมองของคุณวิทัยรัตนากร เขาก็มีมุมมองที่ ค่อนข้าง proactive หรือไปในเชิงของการทำธุรกิจ เร็ว แรงแล้วถ้าเขาเห็นถึงจุดที่ว่าตอนนี้เงินบาทลดไปก็ไม่ได้อ่อนค่านี่แล้วเผลอๆนะฮะเผลอๆลดแล้วเนี่ยแล้วบาทอ่อนเนี่ยกลับช่วยด้วยเพราะว่าจะให้ท่องเที่ยวมาไงส่งออกจะได้ส่งได้ กลายเป็นว่ายิงปืนได้เดียวได้นก2ตัวซะด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า2รอบที่เหลือเนี่ย ลดดอกเบี้ยทั้งคู่เลยฮะ เดี๋ยวการประชุมเดือน10และเดือน12เนี่ย คุณวิทัยน่าจะลดอีกทั้ง2ครั้ง เพราะตัวเลขไตรมาส4 tariff เต็มๆ tariff ทรัมป์เต็มๆตัวเลขไม่น่าดีครับเป็นโอกาสอันดีเลยที่ ในการให้คุณวิทัยเนี่ยชิงจังหวะลดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเราคิดว่าวันนี้ลดแล้ว25เดี๋ยวมีอีกฮะเดือน10อีก25 12อีก25เพราะฉะนั้นสิ้นปีเราจะเห็นดอกเบี้ย1ถ้วนเพราะฉะนั้นใครจะกู้อะไรก็อาจจะรออีกหน่อยก็ได้กู้ซื้อกู้นู่นกู้นี่นะครับ
ค่ะนี่มุมมองแบบ hardcore มากนะหลังจากที่รอบนี้เซอร์ไพรส์ไปนะคะ
ก็อย่างที่บอกนะก็ทางเลขาเขากระโดดเขาเรียก เปิดบอลมาให้ส่งมาให้ยิงแล้วฮะเขาบอกว่าดอกเบี้ยเราต่ำสุด 0.5 นะ <laughs> ดอกเบี้ยของเราเคยต่ำสุด 0.5 นะแล้วเขาก็แถมมาด้วยว่าตอนนั้นคือตอนโควิด
ค่ะ
ก็ให้ไปคิดกันเองอะว่าตอนนี้โควิด
อืม
เศรษฐกิจตอนไหน แย่กว่ากันแย่พอกันหรือเปล่าเนี่ยเขาโยนมาอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเป็นผมเป็นคุณวิทัยผมลดเลย แน่นอน
อืม งั้นเดี๋ยวติดตามกันเพราะคุณวิทัยจะเข้ามารับตำแหน่งวันที่1ตุลาประชุมกนง.
อย่างน้อย1ครั้ง ครับ
เลย8ตุลา
<laughs> ครับ
7วันหลังจากที่เข้ารับตำแหน่งนะคะเดี๋ยวดูว่าผลการประชุมรอบนั้นจะเป็นไงแล้วก็เหลืออีกทีหนึ่งของปีนี้ก็คือธันวานะคะเป็นรอบสุดท้ายอันนี้เป็นปัจจัยภาพรวมที่เราคุยกันณวันที่เรามีการประชุมกนง.แต่อีกหนึ่งปัจจัยเร่งที่ทำให้เรา
ครับ
ให้เราลดดอกเบี้ยได้เพิ่มเติมในอนาคตก็คือดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐไหมคะเพราะว่า เดือนกันยาจากเดิมที่อยู่แถวๆ40นะวันนี้ดูล่าสุดอยู่ที่ 94.2 แล้ว น่าจะได้เห็นการลดดอกเบี้ย
ผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้แบงก์ชาติเรากล้าเพราะว่าโอเคถ้ากลัวบาทอ่อนเกินใช่ไหมคือแบงก์ชาติเนี่ยโอเคเขาอยากทุกคนอยากเห็นบาทอ่อนเพราะอยากช่วยเศรษฐกิจไทยช่วงนี้ แต่หน้าที่ของแบงก์ชาติเนี่ย ใบหนึ่งก็คือโอเคอยากเห็นอ่อนใช่แต่ค่อยๆอ่อนนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีพรวดพราดอ่อนเลยอ่ะแบบแรงๆเงี้ยชื่อผันผวนแรงๆเขาไม่ชอบ แต่พอเขาเห็นว่าโอเคเดี๋ยวเฟดเนี่ยโดนลดดอกเบี้ยแน่โดน เจอหลายทางเหลือเกินทั้งโดนัลด์ทรัมป์ทั้งสกอตต์เบสเซนต์ <coughs> ทั้งอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ ตลาดคาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย3ครั้งนะฮะ จากตอนแรกทั้งต้นปีเขาคิดว่าอาจจะลดแค่ครั้ง2ครั้ง
อืม
ตอนนี้3ครั้งแล้วเพราะว่าเงินเฟ้อเมื่อคืนออกมา ลงมาค่อนข้างดีฮะหุ้นสหรัฐออกทำไฮ แล้วก็ตัวเลขจ้างงานก็ต่ำแสน เป็นจังหวะอันดีที่เฟดก็ต้องลดเหมือนกันเพราะนั้นแบงก์ชาติเราเลยชิงนำก่อน เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันชี้ให้เราต้องลด
อืม
ทุกอย่างมันชี้ให้เราต้องลดนะครับ
แต่ด้วยสถานการณ์ของสหรัฐเองเขาเป็นต้นทางนะในเรื่องของ tariff เอง มันมีนัยยะอะไรที่ทำให้ ตัวเลข3ครั้ง มันมาแล้วมันก็ชัดเจนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมคะ
ผมว่าเขากลัวคำว่า stagflation เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันลงมันไม่ได้สูงขึ้นก็จริงเนาะแต่มันยืนค้างที่2ปลายปลาย 2.7 ในขณะที่การจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 ตอนนี้มันอยู่ 70,000 เขากลัวว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อจะอยู่สูงแล้ว การจ้างงานจะไม่ดีแล้วเศรษฐกิจไม่โตไอ้แบบนี้แก้ยากมาก เพราะนั้นเฟดเนี่ยโอกาสลดดอกเบี้ยเลยสูงมากฮะทุกคนไม่อยากให้เกิด stagflation ถ้าสหรัฐเกิด stagflation นี่หุ้นที่สูงๆตอนนี้นี่ตกลงมาง่ายมากผมคิดว่าเฟดก็น่าจะเห็นจุดนี้แล้วตลาดบอนด์ที่คุณจอยบอกว่า 94% ลดดอกเบี้ยเนี่ยตลาดบอนด์เขาก็ให้แล้วว่าลดเถอะ มันภาพเศรษฐกิจมันก็ไปได้นะของสหรัฐเนี่ยไปได้ earnings หรือว่าบริษัทจดทะเบียนที่เป็น tech ที่เป็น tech นะทำ new high ยอดขายที่เป็น semiconductor ยังอุตสาหกรรมบางอย่างยังไปได้ของ tech แต่มันก็จะมีอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมโลกเก่าๆค้าปลีกอสังหาที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ลำบากฉะนั้นก็ลดเถอะ เพราะถ้าเฟดลดดอกเบี้ยทุกอย่างมันก็ไปต่อมันก็จะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับของเราเนี่ยลดเพราะว่าวิกฤตของเขาเนี่ยลดเพราะว่าไม่ให้เกิดวิกฤต ต่างกันตรงนี้
เดี๋ยวเราลดเพราะว่าวิกฤต
<laughs>
สัญญาณจากตรงไหนคุณกัน <laughs> ก็เราบอกว่า GDP เรายังโตเราจะวิกฤตได้ยังไง
โอ้ โอ้ยผมว่า ตอนนี้ถามแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้านี่ถามเลยผมว่าให้นักลงทุนท่านผู้ฟังถามเลยนะ ตอนนี้เศรษฐกิจแย่กว่าโควิดเปล่า ถามคำถามเดียวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตัวเลข GDP มันก็ส่วนหนึ่งครับใช่ครับ แต่ลองดูเงินเฟ้อดิคือเงินเฟ้อมันเป็นอีก indicator หนึ่งนะที่เศรษฐกิจดีหรือไม่ดีเพราะถ้าเงินเฟ้อแปลว่าคุณปรับราคาสินค้าได้ของคุณมีราคา แต่ถ้าเงินคุณไม่เฟ้อแปลว่าของคุณไม่มีราคาเลยแล้วเงินมันเสื่อมค่า ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมว่า มันไม่ใช่วิกฤตก็จริงในแง่ของ นิยามทางเศรษฐศาสตร์ แต่ความรู้สึกเราความรู้สึกของประชาชน
อืม
มันแย่กว่าวิกฤตสิก็คิดดูฮะแจกเงินหมื่น ไม่กระเตื้องเลยนะคนเอาไปใช้หนี้หมด แต่เผลอๆใช้หนี้ไม่พอด้วย ถูกไหมฮะ เพราะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยต้องลดดอกเบี้ย เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะยิ่งแย่ไปกว่านี้
อืม
ช่วยไม่ช่วยไม่รู้แหละทำไปก่อน ส่วนของสหรัฐเนี่ยเขาเห็นแววมาแล้ว แต่ถ้าทำเร็วทำทัน เขาก็ไปต่อ
อืม
มันถึงเป็นที่มาว่าทำไม SET เราเพิ่งเริ่มขึ้น ส่วนของสหรัฐมันไปจน all time high ไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ แต่ว่าการที่ถ้าตลาดคิดว่าเฟดจะลด สัก3ตัว3ครั้งตัวเลข3ครั้งมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยไหมคะที่ทำให้สุดท้ายแล้วเราก็ต้องลดดอกเบี้ยมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์เอาไว้เพื่อไม่ให้แกลบมันถ่างกันเกินไป
ก็ อย่างที่เราโชว์รูปไปตอนแรกนะครับ คือเราอะลด มันอยู่ที่ใจเราแล้วแหละว่าเราจะลดได้เท่าไหร่ แต่ใจผมก็เชียร์ต่ำกว่า1ไปเลย ผมว่า 1% เราอาจจะเห็นภายในปีนี้อย่างเร็ว หรือปีหน้าแบบ ครึ่งปีแรกแล้วกัน แต่จริงๆเราโชว์รูปไปแล้วนะว่าทุนสำรองระหว่างประเทศของประเทศไทยเนี่ย เงินดอลลาร์ทองคำเราเต็มคลังของธนาคารกลางเลย ถ้าเราลดเยอะไป แล้วบาทมันอ่อน อ่ะก็อย่างที่ผมบอกนะทุกคนอยากให้บาทอ่อน จะให้คนต่างชาติมาเที่ยวไง ส่งออกให้ได้ทำค้าขายกันดีขึ้นไง ถ้าอ่อนเร็วเกินไป ผมก็เอาทุนสำรองที่เยอะๆของคุณมาแทรกแซงสิ ผมว่าแบงก์ชาติเขาไม่ได้ concern เรื่องนี้นะ เพราะอย่างที่ผมบอกว่า ตอนนี้เข้าทางลดดอกเบี้ยเลย เฟดก็จะลด บาทก็แข็ง คือลดดอกเบี้ยแล้ววันนี้ลดดอกเบี้ยบาทยังไม่อ่อนเลย
อืม
เข้าทางมากๆ เศรษฐกิจก็ อาจจะ2% ไม่รู้แต่ 2% แต่เราถามความรู้สึกประชาชนนะเงินก็ฝืดเนี่ย 4-5 ข้อแล้วฮะหนี้ครัวเรือนก็สูงSME ก็เปราะบาง เพราะนั้นผมคิดว่า concern เรื่องของ เฟด ไม่ได้มีมากขนาดนั้น เป็นตัวช่วยด้วยซ้ำว่าเขาจะลดแล้ว
อืม ค่ะ สุดท้ายอยากคุณกันฝากอะไรนิดนึงนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าใครที่อยู่ในตลาดหุ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราอะอยู่กับเงินเฟ้อที่สูงจนชิน จนทุกคนแบบโอ้โหอยู่กับเงินเฟ้อไม่ลงสักทีสูงมาโดยตลอดจนกระทั่งพอเงินเฟ้อลงนี่เรายังปรับตัวกันไม่ได้เลยนะ
อืม
แต่จากนี้ไปคือเราจะอยู่ในสภาวะที่ดอกเบี้ยจะเป็นขาลงและมีโอกาสที่จะลงได้เยอะอย่างคุณกันยังว่ามีโอกาสที่จะได้เห็น
อืม
1% เลยด้วยซ้ำเนี่ย Search for Yield ต้องมาแล้ว
ครับ
ต้องหาอะไรที่มันให้ผลตอบแทนที่มากขึ้นแล้วนักลงทุนไทยควรจะปรับตัวยังไงรับกับแนวโน้มที่จะเป็นดอกเบี้ยขาลงนับจากวันนี้ไปค่ะ
ครับ ครับคือดอกเบี้ยขาลงเนี่ย มันจะมี2แง่มุม ดอกเบี้ยขาลงที่ เกิดวิกฤตแล้วหรือป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤต ซึ่ง วันนี้ดอกเบี้ยของไทยลงแล้วหุ้นขึ้นเนี่ย เพราะว่าเราเจอวิกฤตมานานแล้วไง แล้วมันป้องกันไม่ให้วิกฤตมันแย่ไปมากกว่านี้วิกฤตของความรู้สึกประชาชนใช้จ่ายคืออ่ะมันคือการช่วย
อืม
คือถ้ามันเป็นการลดดอกเบี้ยแบบแรกก็คือว่า ลดแล้วช่วยให้ดีขึ้น ลดเร็วกว่าที่คิด ลดให้มันป้องกันอะไรแบบเนี้ย จะดีกับหุ้นฮะต้องเล่นหุ้น แต่ถ้าตอนโควิดตอนนั้นน่ะไวรัสระบาดแล้วเราต้องลดดอกเบี้ยไอ้แบบนั้นน่ะไม่ดีวันตอนนั้นน่ะคือหุ้นลง ไม่เหมือนกันนะฮะลดเพื่อไม่ให้วิกฤตมัน แย่ไปกว่านี้หรือป้องกันไม่ให้มันเกิดกับลดหลังจากวิกฤตเกิดไปแล้วมาทำทีหลังอันนี้แย่เพราะนั้น วันนี้หุ้นไทยยังถูกอยู่เพิ่มพอร์ตหุ้นไทยได้ครับแต่ต้องเลือกตัวที่ laggard แบงก์เราอาจจะต้องเลือกเหลือไม่กี่ตัวละเพราะดอกเบี้ยเป็นขาลง เล่นเยอะไม่ได้แต่อย่างไรก็ดีแบงก์ก็ปันผลสูงนะผมขอเลือกตัวเดียวคือ
อืม
KTB นะครับอีกตัวหนึ่งรอย่อฮะรอกราฟย่อ รอย่อลงมา40กลางๆอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะมันมีช่วงหนึ่ง30กว่า40ต้นๆนั้นน่าซื้อมากแต่นี่มันก็ขึ้นมาแล้วก็ช่วยไม่ได้นะรอย่อลงมาหน่อย นะครับแล้วก็มีค้าปลีกถ้าค้าปลีกเอาตัวยาวๆเนี่ย เราดูงบ CPALL ฮะ CPALL เนี่ยตอนนี้ต่ำ50แล้วก็ มา40กว่ายืนตรงนี้แช่มานานแล้วผมว่ารอดูก่อนว่าสัญญาณ จะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ทุกคนพยายามแก้กันอยู่ลดดอกเบี้ย รัฐบาล พักแจกเงินเดี๋ยวจะแจกอีกรอบหนึ่ง CPALL เนี่ยรอเล่นยาวๆเพราะฉะนั้นมี3ตัวครับอยู่กับ sector ใหญ่ถ้าเป็น laggard จะเป็นค้าปลีกแล้วก็รอดูของสัญญาณของเฟด เพราะว่าถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยมันคือการทำก่อนอย่างที่ผมบอกถ้าทำก่อนไม่ให้เกิดวิกฤตหุ้นมันจะขึ้น ถ้าไปลดดอกเบี้ยตอนนี้วิกฤตเกิดแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่หุ้นจะลงและไอ้ที่ขึ้นจะเป็นพันธบัตรเพราะดอกเบี้ย ลงราคาพันธบัตรก็ขึ้นเหมือนกันถูกไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นบริบทแรกอ่ะบริบทแรกคือก่อนเกิดวิกฤตหุ้นมันจะขึ้นแรงกว่าเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เราอยู่ในแบบแรกอยู่ก็ภาวนาให้เฟดลดดอกเบี้ยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะถึงแม้ว่ากนง.วันนี้จะเหนือความคาดหมายแต่ถือว่าเป็นการทำถูกในมุมมองของคุณกรรณ์ณวันนี้นะคะกับเรื่องของเศรษฐกิจไทยแล้วก็รวมถึงการลงทุนในไทยด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอัปเดตกันนะคะในประเด็นที่ทุกคนรอแล้วกันนะคะรอความชัดเจนว่าการประชุมกนง.นัดนี้ซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของผู้ว่าคนปัจจุบันดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒินั้นจะมีมติอย่างไรสรุปก็คือมีมติเป็นเอกฉันท์แล้วก็รวมถึงภาพรวมด้วยจริงๆแล้วตลาดตอบรับบวกมากๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า SET Index ล่าสุดเนี่ยบวกเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้อยู่ที่ 16.79 จุดนะคะระหว่างวันขึ้นไปชน 1,280 จุดอีกรอบหนึ่งแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมติดตาม SET Navigator ก่อนปิดตลาดกับคุณปั๊บนะคะดูซิว่าณวันที่ความชัดเจนเรื่องของดอกเบี้ยออกมาเราเป็นนโยบายขาลงแล้วจากนี้ไปทิศทางของตลาดนั้นจะเป็นอย่างไรรวมทั้งกลยุทธ์ด้วยนะคะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ